ค่ะ
ตัดมาค่ะยังอยู่ที่เรื่องการใช้รถใช้ถนนเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้ค่ะจะเป็นรถที่อยู่ในลานจอดรถนะคะหลายท่านค่ะขับรถไปจอดอยู่ในห้างนะคะพอจอดเสร็จปุ๊บทางรปภเนี่ยบางทีก็อาจจะมีอะไรมากั้นไว้นะคะเพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นป้ายอะไรบอกไว้สักอย่างนะคะแต่ว่าก่อนที่จะออกจากรถค่ะออกขออภัยไม่ใช่ออกจากรถออกจากที่จอดรถนะคะตอนก่อนออกเนี่ยไม่แน่ใจว่ารถคันนี้จากในภาพเนี่ยนะคะไม่เห็นหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจว่าไม่เห็นหรือว่าตั้งใจหรือว่าเอ๊ยยังไงนะคะขับออกมาเลยค่ะพี่หญิงคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะงั้นขอดูภาพหน่อยค่ะมาเลย
ขับ อ่าขอดูภาพสักนิดนึงค่ะนี่ละค่ะเข็นออกมาเลยค่ะมาทั้งป้ายเลยนะคะ
นี่ เป็นไปได้ไหมรถเขาสูง
ใช่อันนี้อันอาจจะเป็นอันที่หนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานอันนึงแต่ว่าเนี่ยแหละค่ะไปชนกับรถของคนอื่นด้วยนะคะที่อยู่ในที่จอดรถนะคะแล้วก็ไปเลยค่ะไม่ได้จอดลงมาดูไม่แน่ใจว่าเอ๊ะไม่เห็นหรือเปล่าหรืออย่างไรนะคะ
อืม แต่จะเดินขึ้นรถอาจเขาอาจจะเดินจากข้างหลังมาหรือเปล่าเนาะเอออืม
มันก็ต้องเห็นเนาะ ก็ไม่แน่นะคะเออด้วยด้วยความที่โอเครถอาจจะสูงแหละส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าไอ้ป้ายเนี่ยพอเวลามันออกมาแล้วเนี่ยมันมีการไปกระแทกชนกับรถอีกคันหนึ่งนะคะที่จอดอยู่ภายในห้างสรรพสินค้านั่นด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ต้องขอเตือนนะคะเป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน
ค่ะ อืม แต่ฉันว่าคือถ้าการที่เรามีอะไรมาขวางหน้ารถแล้วเราจะขับออกไปอ่ะมันต้องมีเสียงมันจะต้องมีเสียงกึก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 อะไรสักนิดนึงอ่ะ
มันต้องรู้สึกหน่อย ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ไหมไม่ได้ยินหรือเปล่าหรือยังไงอาจจะเปิดเพลงเสียงดัง
เออ เออเราก็ช่วยเขาเต็มที่แล้วนะ
มองในแง่ดีค่ะมองในแง่ดี positive เข้าไว้ก่อนนะคะอ่ะ
<laughs> เอ อ อ่าโชคดีก็มีกล้องวงจรปิดเป็นโชคดีของพี่คันขาวไปว่ายังมีภาพแบบที่เป็นหลักฐานว่าเออ
ค่ะ อ่าอาจจะไปเรียกร้องค่าเสียหายได้หรือเปล่านะคะอ่า
ความเสียหายใช่ นะคะ อ่ะ